สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Phakhwan Channel นะครับ วันนี้เราก็จะไปสอนขับรถครับพาไอ้บูไปลองด้วย ไม่รู้มันจะขับได้เปล่าถนนก็ลื่นฝนตก นี่นะครับ อันนี้ขับจริงนะครับ รถอยู่เกียร์ว่าง มือกำคลัตช์เราจะกำคลัตช์ยังไม่บิดนะ ตบลงเกียร์หนึ่ง ค่อยๆปล่อยคลัตช์ เห็นไหมรถเริ่มไหลแล้ว เราเติมคันเร่งเลย แล้วค่อยๆปล่อยให้สุด พอรถไหลแล้วกำคลัตช์งัดขึ้นเข้าเกียร์สองเติมคันเร่งนิดนึงปล่อยคลัตช์ เนี่ยปล่อยคลัตช์สุดแล้วรถไหลแล้ว เข้าเกียร์สามก็ทำเหมือนเกียร์สองผ่อนคันเร่งกำคลัตช์ งัดขึ้น เติมคันเร่งหน่อยนึง ปล่อยคลัตช์ ค่อยๆปล่อยเข้าเกียร์สาม แล้วอย่าทำอย่างนี้ก็คือ สมมุติเราจะเข้าเกียร์สี่ใช่ไหม ผ่อนคันเร่งกำคลัตช์งัดขึ้น เติมคันเร่งงี้แล้วดีดคลัตช์เงี้ยไม่ได้มันจะกระชากเห็นปะเราอย่าทำเราต้อง กำคลัตช์ งัดเกียร์ห้า เติมคันเร่งนิดนึงค่อยๆปล่อย เนี่ยมันจะไม่กระชาก เย้ ต่อไปเราจะมา change เกียร์ลงกันนะ จากห้าก็กำคลัตช์ ผ่อนคันเร่งตบลงสี่ ปล่อยคลัตช์เลย ถ้าไม่อยากให้กระชาก เรา change เกียร์ลงไม่ให้กระชากเหมือนเมื่อกี้นะ กำคลัตช์ กำคลัตช์ ตบเกียร์ลง เติมคันเร่งนิดนึง นิดเลยเนี่ยแล้วค่อยๆปล่อยนะ มันจะไม่กระชากเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองให้ คนขับรถคลัตช์ไม่เป็นมาลองดู แล้ววิธีใส่เกียร์ขึ้นก็จาก2ไป3ก็เหมือนกันเลย2ไป3 3ไป4 4ไป5 5ไป6ทำวิธีเดียวกันเลยก็คือ อธิบายอีกรอบนะ เอาเกียร์ขึ้นก็กำคลัตช์ งัดขึ้นเติมคันเร่งค่อยๆปล่อยคลัตช์ แค่นี้แหละทำแบบนี้งัดขึ้นเหมือนกันหมดเลย ถ้ามันขึ้นจาก1ไป2ได้ก็ง่ายละ มันจะยากแค่ตอนเริ่มออกตัวก็คือเกียร์หนึ่งอันนี้จะยากหน่อย ต่อไปเป็นให้คนที่ขับรถคลัตช์ไม่เป็น ขับเวฟมาอยากลองจะขับคลัตช์ไงจะขับ R15 แล้วลองขับดูอันดับแรกนะครับ ไหนลองทำดิ ตอนนี้เกียร์ว่างอยู่เข้าเกียร์หนึ่ง สตาร์ท เลย สตาร์ท เติมคันเร่ง อ้าว ว้าว เข้าเกียร์หนึ่ง ไปเลย โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยผิดแล้วเติมคันเร่งด้วยครับไม่ต้องกำคลัตช์สตาร์ทได้เลยรุ่นนี้มี slipper clutch ครับ แต่ถ้าไม่กำคลัตช์สตาร์ทไม่ติดนะเอาค่อยๆปล่อยคลัตช์รถไหลเติมคันเร่งดิ เบาเบาเบา เติมคันเร่งไปเลย กำคลัตช์เข้าเกียร์สอง นะเห็นไหมอย่างเงี้ยผิดแล้วกระชากกระชากครับ
โอ้มันกระตุกอะ กำคลัตช์นะ
เอาใหม่กำคลัตช์ เข้าเกียร์สามเติมคันเร่งหน่อยหนึ่งค่อยๆปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อย
เฮ้ยได้ว่ะเกียร์สามได้ว่ะ
ถ้าเกียร์สูงๆแล้วคราวนี้จะเข้าเกียร์ง่ายละ จะเริ่มไม่กระชากแล้วขับขึ้นเนินไปก่อน เข้าสี่ใส่สี่
ใส่เรือเลยเหรอ
เออ ใส่สี่ที่ปล่อยคลัตช์ เติมคันเร่งค่อยๆปล่อย ขับรถคลัตช์ไม่ยากครับ
ใส่เกียร์ห้านะ
เติมไปก่อน เข้าเกียร์ห้าเลย เออเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะ
เห็นไหมมันจะได้ยินเสียงแบบหวีๆใช่ไหม
ต่อไปเกียร์หกนะ
เกียร์หก
โอ้ไม่กระตุกแล้วว่ะ
ถ้าเกียร์สูงมันจะไม่กระตุกคราวนี้ลอง ลงเนินก่อนนะอันนี้ลงเนิน
เออ
เดี๋ยวเราลองเกียร์ลงกัน
เอาเลยนะ
ลองเกียร์ลง
กำคลัตช์
กำคลัตช์ตบเกียร์ลงค่อยๆปล่อย กำคลัตช์ตบเกียร์ลงค่อยๆปล่อย
โอ้อันนี้ไม่ได้
ได้แล้วอันนี้คุณไม่เคยขับเลยนะครับ เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งห้ามกำคลัตช์
นะครับ
เติมคันเร่งแล้วโค้งไปเลยเติมคันเร่ง
ไอ้เกียร์ไม่ได้ว่ะ
ไหนเรา
ยากว่ะเข้าโค้งมันไม่เหมือนเวฟที่ เข้าโค้งห้ามกำคลัตช์ครับผม
ใช่เขา ห้ามกำคลัตช์ นี่นะครับนี่ก็ขับมาถึงแล้วมือใหม่ครับเป็นไงบ้างครับง่ายไหม
ง่ายง่ายนะแต่เนี้ยยาก
ง่ายไหมและยาก อ๋อ
คุมไม่ดีคุมไม่ได้